จังหวัดพะเยาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาขอเชิญชวนร่วมงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว้านพะเยาครั้งที่53เนื่องในวันมาฆบูชาระหว่างวันที่11-13ถึง13กุมภาพันธ์สองพนณบริเวณท่าเรือวัดติโลกอารามและวัดติโลกอารามถนนชายกว้านตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ขอเชิญพุทธศาสนิกชนในวันที่12กุมภาพันธ์2568ร่วมทำบุญตักบาตรเข้าสารอาหารแห้งพระสงฆ์69รูปเวลา7นริก30นาทีเวียนเทียนทางน้ำถวายเป็นพุทธบูชาเวลา17นริ30นาทีชมคิวทัดกว้านพะเยา การแสดงศิลปะวัฒนธรรมในพิธีเปิดงานชิมอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านเมืองพะเยาชอบผลิตภัณฑ์สินค้าทางวัฒนธรรมสินค้าโอทอปของดีเมืองพะเยาในตลาดนาัดผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญญาแล้วพบกันที่งานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว้านพะเยาครั้งที่53เนื่องในวันมาคบูชา